สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นคนนี้สักหน่อยครับ ถึงด้านของ Ty Jerome ครับของ Golden State Warriors ซึ่งจริงๆ ส่วนตัวผมเนี่ยก็บอกตามตรงนะครับว่าก็สงสัยว่าเขามีดีอะไรนะฮะ แล้วก็เลยไปเจอทางด้านของ Articles หนึ่งนะครับของ NBC Sports ซึ่งมันก็เป็นเหมือน Articles หลังเกมเนี่ยครับว่าเฮ้ยทางด้านของ Ty Jerome มีดียังไง แล้วเหมือนว่าทางด้านของ Steve Kerr เนี่ยจะได้ออกมาตอบเองเลยนะครับว่าพลังของเขาเนี่ยคืออะไรกันแน่นะฮะอ่ะถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวไปฟังกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์กันด้วยนะฮะ เราต้องย้อนกลับไปในเกมที่ทางด้านของ Golden State Warriors แพ้ New Orleans Pelicans นะครับ 114-105 นะฮะ ในวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของ Warrior พักตัวหลักหลายตัวมากนะครับ Klay ก็ไม่ได้ลง Steph เอย Draymond นะครับ Big Three ไม่ได้ลงเลยนะ แล้วก็แพ้ไป แต่สิ่งที่มันเริ่มจะน่าสนใจนะครับก็คือ Ty Jerome มีไป 18 แต้มนะครับ ยิงไป 12 ครั้ง ลงไป 7 มี 6 rebound แล้วก็ 5 assist ใน 32 นาทีที่ลงเล่นนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆ เนี่ย ส่วนตัวผมต้องบอกความรู้สึกผมนี้ก่อนว่าก็ไม่ได้รังเกียจ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีอะไรมากมายนะครับ แต่ทางด้านของ Steve Kerr ฮะ รู้สึกยังไงกับ Ty Jerome อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญแล้วเขาเห็นอะไรในตัว Ty Jerome ถึง รู้สึกว่าใช้ใน minute ของเขาบ่อยเหลือเกินแล้วก็น่าจะเป็นความมั่นใจส่วนหนึ่งของ Steve Kerr ด้วยว่าตัวของ Ty Jerome คนนี้น่าจะเป็น minute ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับของ Warrior เลยทีเดียวอ่ะไปฟังคำตอบของ Steve Kerr กันดีกว่านะฮะ หลังจากนั้นครับเราขยับเข้ามาหน่อยในการฝึกซ้อมของ Warrior นะครับแล้วก็เหมือนจะมีนักข่าวไปถามครับว่าอ่ะทางด้านของ Ty Jerome เนี่ยนำอะไรมาสู่ Warrior บ้างนะครับแล้ว Steve Kerr ก็พลั่งพลูออกมาเลยฮะเกี่ยวกับการ์ดที่สูง6ฟุต5คนนี้นะครับทางด้านของ Steve Kerr ครับบอกว่าเขามีไซส์ที่ดี เขาเป็น excellent shooter หรือว่าเป็น shooter ที่ดี แล้วก็มี feel กับเกมเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้คือที่ Kerr บอกนักข่าวนะครับเขาเล่น 4 ปีอยู่ใน college นะแล้วก็อยู่ในลีกมาแล้วประมาณหนึ่งด้วยนะฮะเขาเป็น really good basketball player เขาคือผู้เล่น Basketball ที่ดีอีกหนึ่งคนเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Steve Kerr ให้คำตอบมา ตัวของทางด้านของ Ty Jerome เนี่ยครับอายุ 25 ปีเนาะแล้วก็อยู่ใน NBA มา 4 ซีซั่นนะครับ1ซีซั่นเนี่ยอยู่กับ Phoenix นะครับแล้วก็อีก 2 ซีซั่นเนี่ยอยู่กับ OKC ก่อนที่จะมาลงเอยกับ Golden State Warriors ในปีนี้นะครับถึงแม้ว่าตัวของ Ty Jerome เนี่ยจะไม่เคยเล่นเกิน 50 เกมเลยนะครับต่อฤดูกาลหนึ่งแต่ว่าทางด้านของ Kerr เนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจเจอโรมมากเลยทีเดียวนะฮะเมื่อเห็นเขาเล่นอยู่ในสนามแล้วนอกจากนั้นนะครับทางด้านของ Steve Kerr ก็ยังร่ายต่อไปอีกครับว่าทางด้านของ Ty Jerome เนี่ยครับเขาไม่ค่อยจะเสียบอล turnover สักเท่าไหร่ เล่น defense เนี่ยก็อยู่ใน position ที่ดีแล้วก็ไม่ค่อยฟาวด้วยนะครับอ่ะอันนี้ผมเห็นด้วยนะ เรื่องไม่ค่อยฟาวแล้วก็อยู่ใน position defense ที่ค่อนข้างโอเค นะครับเขาทำตามทุกอย่างที่คุณสอนเลยไม่ว่าคุณจะสอนอะไรไปนะครับเขาเหมือนสวรรค์ทรงโปรดมาเลยนะ คือสวรรค์ทรงโปรดอาจจะมากเกินไป แต่อาจให้พูดคำในไทยก็คือเหมือนสวรรค์ส่งของดีๆมาให้เรานะครับเขาใช้คำว่า God sent for us เลยนะสำหรับ Steve Kerr นะครับ The way his play ก็คือในแนวทางที่เขาเล่นเนี่ย หรือว่าในแนวทางที่เขา perform ในสนามตอนนี้เนี่ย มันถือว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ นะ เพราะว่าเขาคือหนึ่งใน two way contract อะนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังจาก two way contract ขนาดนั้นอยู่แล้ว นึกภาพออกไหมแต่ว่าเขาก็ยังเล่นได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ Steve Kerr มองนะ ทั้งหมดที่ผมหามาได้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลของ Ty Jerome เข้ามาอีกเนี่ย ก็พิมพ์เข้ามาก็ได้ใต้คอมเมนต์นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ชอบการเล่นตรงไหนบ้าง หรือว่าไม่ชอบการเล่นตรงไหนบ้างนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันมาได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่รอพิสูจน์อยู่ก็คือ ผมอยากเห็นในช่วงตอนที่ดอนเต้ดิวิเชนโซกลับมาเนาะแล้วก็จะดูว่า minute ของเขาเนี่ยจะลดลงเพิ่มขึ้น หรือมี Impact กับเกมมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ ก็รอดูฮะ ถ้า two way contract สามารถขึ้นมาเป็นคนคนหนึ่งที่สำคัญได้ ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แล้วก็ยังรอดูการเติบโตของ Ty Jerome อยู่ แล้วก็ย้ำครับว่าตอนนี้ผมไม่ได้เกลียดแก แต่ก็ไม่ได้รักแกมากขนาดนั้น ผมรอพิสูจน์ครับว่าอ่ะสักครึ่งฤดูกาลแกจะมีหน้าที่มี role ประมาณไหนใช้ได้หรือเปล่าฮะ แต่นี่ก็คือเหมือนการแนะนำแล้วกันนะว่าอ่ะทางด้านของ Ty Jerome เป็นใคร เพราะผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่าไอ้เจ้าหนุ่มนี่มาจากไหน และทำไม minute ของแกมันเยอะจังนะครับอ่ะส่วนหนึ่งเพราะดอนเต้เจ็บแหละ แต่ว่าอ่ะโอเค ในเมื่อผลงานของคุณมันก็มีความประทับใจอยู่บ้าง เราก็เลยนำเรื่องต่างๆของ Ty Jerome แล้วก็มุมมองของ Steve Kerr มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีจ้า